ในรถยนต์ปัจจุบันนะครับที่ขั้วแบตของรถนะครับขั้วลบนี่นะจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะส่งสัญญาณไปที่กล่อง ECU แล้วกล่อง ECU ก็จะไปสั่งการไดชาร์จอีกทีนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเป็ดพูม่านะครับวันนี้ คันที่อยู่ข้างๆผมนี่นะครับก็คือ Honda Civic FK นะครับในรถยนต์ปัจจุบันนะครับ รถเนี่ย ที่ขั้วแบตของรถนะครับขั้วลบนี่นะจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะส่งสัญญาณไปที่กล่อง ECU แล้วกล่อง ECU ก็จะไปสั่งการไดชาร์จอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์ตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมานะครับระหว่างวิ่งไดชาร์จไม่ได้ปั่นไฟชาร์จตลอด นะครับรถยนต์ก่อนหน้าปี 2011 เซ็นเซอร์ตัวนี้จะไม่มี นะครับแต่รถที่ผลิตตั้งแต่ปี 2011 นะครับจะมีเซ็นเซอร์ที่เห็น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการทำงานของระบบไฟฟ้าในรถยนต์รุ่นใหม่นั้นเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้ เรามาอยู่บนรถนะครับ Honda Civic ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับไดชาร์จปั่นอยู่ที่ 14 โวลต์นะครับ 14.3 คือตอนนี้รถจอดอยู่นะครับ ตอนนี้เกียร์อยู่ที่เกียร์ N เนาะนะครับเดี๋ยวพี่เหยียบเบรกนะครับแล้วลองเลื่อนเกียร์มาเกียร์ D ครับ เห็นไหมครับพอรถจอดนะครับ แต่ว่าเหยียบเบรกแต่เกียร์ยังอยู่ที่ D เนี่ยนะครับไดชาร์จไม่ได้ปั่นนะครับเห็นไหมฮะ ไดชาร์จ หยุดการทำงานนะครับลองดันไปที่เกียร์ N เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับพอดันไป N เหมือนเดิมไดชาร์จก็กลับมาทำงาน รบกวนลองดันไป P ครับพี่ นะครับพอดันไป P ไดชาร์จก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวลองออกไปวิ่งกันนะครับไปเลยครับพี่ตอนนี้รถวิ่งออกแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ไดชาร์จหยุดทำงานแล้วนะครับ แต่พอยกคันเร่งแตะเบรกนะครับไดชาร์จก็จะกลับมาปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ เห็นไหมครับเมื่อไดชาร์จหยุดทำงานแล้วนะครับก็ จะเข้าตาม step นะครับก็คือเหยียบคันเร่งนะครับไดชาร์จจะหยุดทำงานแต่พอยกคันเร่งแตะเบรกนะครับ ไดชาร์จก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ blower air เปิดอยู่แค่เบอร์ 2นะครับเห็นไหมครับพอยกคันเร่งแตะเบรกไดชาร์จก็จะกลับมาทำงาน พอเหยียบคันเร่ง ไดชาร์จก็หยุดทำงานต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์นะครับขับเวลากลางคืนนะครับก็คือเปิดไฟหน้าเพิ่มเข้าไปครับรบกวนพี่เปิดไฟหน้าครับผมตอนนี้เท่ากับว่า ไฟหน้าและแอร์ทำงานพร้อมกันแล้วนะครับ ECU ก็จะสั่งให้ไดชาร์จทำงานตลอดเวลา นะครับ ไม่ว่าจะเหยียบเบรกหรือว่ายกคันเร่ง หรือว่าจะ กดคันเร่งนะครับ ไดชาร์จก็จะปั่นไฟเข้ารถ เข้าแบตทีนี้ผมจะปิดไฟหน้านะครับ ปิดไฟหน้าครับพี่ ครับพอปิดไฟหน้าปุ๊บนะครับ โหลดมีแค่แอร์อย่างเดียวนะครับไดชาร์จก็จะ กลับมา ทำงาน บ้างไม่ทำงานบ้างนะครับ ตามคำสั่ง ECU ครับตอนนี้กำลังลงสะพานนะครับ ไดชาร์จก็จะปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ แต่พอเริ่มแตะคันเร่ง ไดชาร์จก็จะเริ่มหยุดทำงานลง ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองอีก step หนึ่งนะครับ ก็คือ เปิด blower air เบอร์แรงๆหน่อยครับ พอตอนนี้ ไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับ แต่ว่าเพิ่ม blower air เบอร์แรงขึ้นนะครับ ก็คือเบอร์ max เลยนะครับ ไดชาร์จก็ทำงานตลอดเวลา นะครับ ไม่ว่าจะเหยียบคันเร่งหรือยกคันเร่งนะครับไดชาร์จก็ยังคงทำงานอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเบา blower air นะครับ เบา blower air หน่อยครับ เห็นไหมฮะพอเบา blower air นะครับ ECU ก็มองว่าโหลดน้อยนะครับ ก็เลยสั่งให้ไดชาร์จ ลดการทำงานลงนะครับ นี่นะครับก็คือ ระบบไฟนะครับในรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ ที่ผลิตหลังจากปี 2011 นะครับ ก็จะทำงานในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ควรจะเป็น Puma นะครับ รุ่น EFB N55L นะครับ สวัสดีครับ